ถ้าเจอปัญหาเรื่องการตัดราคา ควรทำยังไงดีคะ
ถ้าขายของมาแล้วเจอตัดราคาเนาะจริงๆปัญหาเนี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะทำให้เราแบบรู้สึกกังวลใจอยู่เหมือนกันนะคะสามสิ่งที่เราควรทำเนาะถ้าเราเจอปัญหาตัดราคาก็อย่างเช่นอันดับแรกเลยเราควรเพิ่ม value ให้กับสินค้า สมมุติว่าเป็นขาตั้งกล้องอย่างเงี้ยเราก็ต้องมาแนะนำวิธีการใช้ด้วยว่าใช้ยังไงผลลัพธ์ดีสุดหรือว่าเราจะแนะนำการใช้กล้องเราขายกล้องเนี่ยเราจะแนะนำเขาใช้ยังไงให้กล้องเนี่ยมันถ่ายสวยนะคะอย่างที่สองก็คือการออกมามีตัวตน เพราะว่าคนเนี่ยมองหาสินค้าที่ถูกกว่าก็จริงแต่ถ้าไม่มีคนมาการันตีไม่มีคนว่าเนี่ยรองรับว่าเนี่ยเขาซื้อกับใครซื้อกับคนที่น่าเชื่อถือไหมการที่เรามีตัวตนเนี่ยมันเป็นการทำให้ลูกค้าเชื่อใจ เขาได้ราคาที่ถูกแต่อาจจะไม่รู้ว่าเนี่ยเขาซื้อมาแล้วมันจะดีไหมการที่เราออกมามีตัวตนเนี่ยมันเลยจะทำให้เขาเนี่ยเชื่อมั่นมากกว่า เวลาเราไปซื้อเนี่ยกับเพจที่ไม่มีคนหรือไม่รู้เลยว่าใครเป็นเจ้าของเพจกับอีกเพจนึงเนี่ยมีคนออกมาแนะนำสินค้าเราก็จะเชื่อมั่นมากกว่า หรือว่าสุดท้ายนะคะอย่างที่3ก็คือทำ branding การทำแบรนด์เนี่ยมันทำให้ลูกค้าเชื่อมั่นเป็นการการันตีลูกค้าว่าภายใต้แบรนด์นี้หรือว่าคุณเข้ามาซื้อในเพจเราเนี่ยแบรนด์เนี้ยจะทำให้คุณได้รับการบริการที่เยี่ยมยอดยังไง การบริการที่มีมาตรฐานยังไงฉะนั้นเนี่ยการที่เราสร้างแบรนด์ไปพร้อมๆกับการทำธุรกิจเมื่อถึงวันที่คนอื่นตัดราคาไปเนี่ยแบรนด์ของเราก็จะยังอยู่ได้เพราะว่าเรามีการบริการที่เยี่ยมยอดหรือว่าการบริการที่ทำให้ลูกค้าไว้ใจหรือเชื่อมั่นแล้ว